สวัสดีจ้าพี่น้อง ลมกะแฮง พามาเบิ่งข้าวเจ้าหอมอรวี ตอนนี้กำลังตากอยู่ อันใดหมู่แห้งก็เก็บไว้ข้างใน หมู่บ่ทันได้แห้งก็ตากข้างนอก ปีนี้เฮ็ดนายากแฮงแฮงพี่น้อง เม็ดสิ เขาสิบ่คือกัน พาย่างมาอ้อมอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็ตากข้างบ้าน หมู่บ่ทันได้แห้ง เพราะว่าเกี่ยวมือนะจ๊ะ เกี่ยวมือพู้นอยู่พู้นอีก ทั้งวางตากแบบนี้ให้ลมเขาผ่านข้างล่าง เบิ่งใกล้ๆ อันนี้หมู่นี้บ่ทันได้แห้ง ย่างไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งบาดนี้ มาทางอีกข้าง ตากไว้เต็มบ้านพี่น้อง เพราะว่าบ่มีหม่องตากเนาะ อยู่ในไฮ่นาก็น้ำเต็ม หมู่ข้างในนี่คือแห้งแล้ว แห้งแล้วก็สิรอเอามาตี ตีมือนี่แหละจ้า เนี่ย หม่องเขาเป็นงามก็งาม ก็มีหลากหลาย ปีนี้เจอหนอนกอ ข้าวเจ้าหอมอรวี ถ่ายให้เบิ่งพู้นอยู่ข้างในพี่น้อง บ่ทันได้เอาออกไปตากอีกอยู่ ข้างในก็มี